สวัสดีครับสเปอร์เอาชนะได้ก่อนในเลกแรกครับที่ล้างแค้นนะฮะเหนือลิเวอร์พูลได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับท่ามกลางเสียงดราม่านะครับซึ่งเวลาเจอกับลิเวอร์พูลเมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็จะมีดราม่าอะไรแบบนี้เกิดขึ้นตลอดเลยนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับช่อง Offside มาแล้วนะฮะแล้วก็จะมีคลิปใหม่มาตลอดกดกระดิ่งเอาไว้เนี่ยเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนว่าพอคลิปใหม่มาแล้วจะได้เข้าไปดูได้เลยนะครับรวมไปถึงการอุดหนุนช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือการช็อปสินค้าผ่าน Shopee นะครับผมปักลิงก์เอาไว้ข้างล่างนี้แล้วสำหรับใครที่อยากได้กระเป๋าคาดอกแบบนี้หรือว่าหมวกแก๊ปสเปอร์จากซูเปอร์สปอร์ตรวมถึงเสื้อวินเทจนะครับเป็นเสื้อแข่งในยุคโอ้โหโบราณกาลนะฮะแต่ว่าก็สวยคลาสสิกดีจริงๆถ้าอยากได้ก็คลิกเลยที่คำอธิบายคลิปนี่เองนะครับกดเพิ่มเติมกด more นะครับก็จะเห็นลิงก์ช็อปผ่าน Shopee สบายใจแน่นอนนะครับเมื่อคืนนี้เกมกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะฮะตอนแรกตามข่าวนะครับก็คิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะใช้ชุดผสมใช้สำรองลงมาเยอะแต่ปรากฏว่าพอเอาเข้าจริงเนี่ยตัวจริงมากันเพียบนะฮะส่งตัวที่เรียกว่าเป้งๆเจ๋งๆลงมาหลายคนนะครับนำโดยซาร่าฟานไดนะฮะแล้วก็ยังมีพวกกักโปแม็กอลิสเตอร์อลิซงเบเกอร์กาเฟนแบกเนี่ยนะครับถือว่าชุดใหญ่ หลายคนเลยทีเดียวนะครับจะเปลี่ยนแปลงก็มีแบรดลีย์นะครับลงมาแทนเทรนต์อันนี้ก็เข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นเพราะแท็กติกหรือเปล่าเพราะว่าเทรนต์ก็เพิ่งจะพลาดในเกมกับแมนยูนะฮะในนัดแดงเดือดเนี่ยก็เลยมีการเปลี่ยนผู้เล่นนิดหน่อยทำให้เราก็หนักใจอยู่พอสมควรนะแต่ว่าทำไงได้ครับมันต้องลงเล่นมันก็ต้องเจอนะฮะในขณะที่เราเนี่ย การจัดทัพก็น่าสนใจโดยเฉพาะผู้รักษาประตูนะครับใช้มือใหม่เลยนะฮะก็คือแอนโทนินคินสกี้นะครับได้เปิดซิงประเดิมเลยนะครับได้ลงเล่นเดบิวต์เกมนี้ นะฮะแล้วก็ยังมีรายชื่อของยังมินฮยอกนะครับที่มีชื่อเป็นครั้งแรกนะฮะเป็นตัวสำรองแต่ว่าอันนี้เป็นตัวสำรองนะครับก็เพื่อที่จะให้ว่าตัวสำรองเนี่ยจะได้มีทีเด็ดเปลี่ยนลงมาเปลี่ยนเกมบ้างเพราะว่าเจมส์เมดิสันปั๊บซาโดนแบนนะครับ ก็ทำให้เป็นห่วงเหมือนกันว่าสำรองเนี่ยมันจะเหลือทีเด็ดอะไรไว้บ้างก็จะมีทีโมไวเนอร์มียังมินฮยอกนี่แหละนะครับที่พอจะหวังได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้ครึ่งแรกเนี่ยเกมหยุดนานนะครับมีการเขาเรียกว่า มีอาการที่ไม่ค่อยดีของโรดิโก้เบนทันกูนะครับในจังหวะที่จะหม่งลูกเตะมุมแต่ว่าโดนบอลเฉียวๆแล้วตัวเขาเนี่ยก็ล้มฟุบลงไปนะครับก็ต้องโอ้ดูกันนานเลยต้องทดถึงสิบเอ็ดนาทีในครึ่งแรกนะครับก็ต้องมีการลงเปลแล้วหามไปนะแล้วล่าสุดเนี่ยก็เห็นภาพที่เราพอที่จะอุ่นใจได้แล้วนะครับว่าเขานั้นก็ถ่ายภาพกับแฟนแล้วก็เหมือนกับ มีการยกนิ้วโป้งนะครับเพื่อส่งสัญญาณบอกว่าดีขึ้นแล้วนะนะสามารถที่จะมีสติแล้วก็พูดคุยตอบสนองได้แล้วในตอนนี้แต่ยังไงก็ตามก็คงต้องอยู่ในการสังเกตอาการของแพทย์ต่อไปนะครับก็หวังว่าจะไม่เป็นอะไรนะครับขอให้ทุกอย่างเนี่ย เป็นไปอย่างด้วยดีที่สุดนะครับรอการกลับมาของเขาอีกครั้งหนึ่งขอให้แข็งแรงก่อนแล้วกลับมานะครับก็ทำให้เกมหยุดไปนานนะฮะแล้วก็ลักษณะรูปแบบของการเล่นในครึ่งแรกก็ต้องบอกว่าเป็นลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับเพราะว่านี่คือทีม ระดับจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกนะฮะเขาก็บุกใส่เราตามฟอร์มนะครับเราเองเป็นเจ้าบ้านก็จริงแต่ว่าก็ต้องตั้งรับเอาไว้ก่อนแต่ผมกลับชอบนะวิธีการตั้งรับแบบนี้ ผมว่าหลังไม่ต้องลอยขึ้นไปอ่ะดีแบบนี้ดีเพราะว่าเราดูเหมือนจะระมัดระวังสังเกตว่าเล่นกับทีมใหญ่แล้วเราเล่นแบบนี้มักจะทำให้มีความเหนียวแน่นมากขึ้นไม่เสียประตูง่ายนะเหมือนกับเกมที่เจอกับแมนซิตี้เจอกับแมนยูอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเล่นได้แบบนี้มีความอดทนมีวินัยแบบนี้นะครับเราก็ค่อนข้างเหนียวก็ต้องชม ทาง แนวรับของสเปอร์ด้วยหลายๆคนนะครับเปโดปอโรเองก็ประจำตำแหน่งไม่ไม่ไม่ค่อยที่จะทิ้งตำแหน่งไปไหนนะฮะ แล้วก็ ทางด้านของดากูชินเนี่ยก็ดักสกัดในลูกโด่งลูกโด่งเนี่ยดากูชินจะเป็นพระเอกนะครับส่วนลูกภาคพื้นเนี่ยอาชิเกลนะฮะก็ดีวันดีคืนแล้วก็มีสเต็ปที่แบบว่าเอาสเต็ปกองกลางมาใช้ด้วยนะในการลากหนีฝ่าพวก แนวรุกของลิเวอร์พูลหนีขึ้นมาจ่ายบอลได้ด้วยอ่ะบางลูกเนี่ยได้เปรียบนะครับทำให้สเปอร์ได้บุกต่อได้ด้วยนะครับถือว่าอาชิเกลนี่ก็น่าสนใจมากๆนะครับสเปนก็ทำได้ดีวันนี้ก็ดวลกับซาร่าถือว่าซาร่าเจองานยากจริงๆนะครับรวมถึงอิบิซูมาด้วยนะที่ตรงกลางเนี่ยผมว่าวันนี้มีประโยชน์มากๆนะครับพอมีตัวรับเป็นเบอร์หกแท้ๆแล้วเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะต้องมีคนที่แบบคอยแย่งบอลกลับมาครองให้กับเราได้บ่อยๆแบบนี้แล้วบิซูมาก็ทำได้ดีด้วยแย่งบอลแต่ละครั้งนี่ ด้วย สมองด้วยความชาญฉลาดนะครับไม่ต้องใช้พละกำลังที่มันเยอะแยะมากมายไม่ต้องเสียบหนักเสียบโหดก็ได้บอลกลับมาอันนี้คือเรียกว่าชมกันทั้งแผงนะครับเกมรับเนี่ยใช้ความอดทนมากๆนะครับ แต่การที่เราเสียเบนทันกูไปตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยก็ต้องมีการปรับแท็กติกนิดนึงในแดนกลางปรับสมดุลกันหน่อยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็วางให้ ทางด้านของบิซูมาปัดกวาดให้แล้วก็เบนทันกูนะครับคอยเป็นตัวประสานเชื่อมเกมเป็นเบอร์แปดส่วนเบอร์สิบเนี่ยเป็นของเบิร์กวาวนะครับตอนแรกกะว่าตั้งใจจะให้เล่นเกมรุกอย่างเดียวแต่พอหลังจากนั้นเนี่ย ก็ต้องเปิดทางให้เบรนแดนจอห์นสันลงมาเบรนแดนจอห์นสันก็ต้องมาอยู่ประจำทางขวาขยับคูลูเซฟกี้เข้ามาตรงกลางแล้วก็ถอยเบิร์กวาวนะครับจากที่เป็นหน้าต่ำเนี่ยลงมาอีก step หนึ่งมาอยู่เป็นเบอร์แปดทีเนี้ยพอเล่นเป็นเบอร์แปดแล้วเกิดอะไรขึ้นผมมองว่าเขาเนี่ยมีจุดเด่นตรงที่ว่า มีความขยันนะครับแล้วก็การอ่านเกม นะแล้วก็มุมมองของการมองด้วยวิสัยทัศน์ของเขาเนี่ยมันมันมันเห็นได้ทั่วสนามแล้วก็ รู้ว่าควรจะทำอะไรยังไงกับบอลต่อไปแล้วมีคนคอยระวังหลังให้ที่ดีอย่างบิซูมาเมื่อคืนนี้แล้วเนี่ยก็ทำให้ งานของเขาเนี่ยง่ายขึ้น นะครับผมพูดมาเสมอว่าเบิร์กวาวเนี่ยอย่าเลยอย่าถูกจับลงไปเล่นเป็นเบอร์หกเลยถ้าเล่นเป็นเบอร์แปดเนี่ยเขาจะจะเด่นมากนะครับเป็นผู้ช่วยของ playmaker อีกทีนึงนะแล้วก็แบบให้คู่ต่อสู้ไม่ต้องไปจับตามองอะไรเขามากอ่ะแล้วแอบเติมขึ้นไปนะครับอ่ะก็ถือว่า น่าจะเป็นการเล่นที่ถูกตำแหน่งนะในมุมมองของผมสำหรับการมองเบิร์กวาวในเกมนี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามในครึ่งแรกการ ตอบโต้กลับไปของสเปอร์เนี่ยมันอาจจะยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับยังต่อกันไม่ติดเท่าไหร่นะกูลูเซฟสกี้เองก็วันนี้ถูกตามติดเป็นเงาเหมือนกันนะครับกระชากหนี คู่แข่งไม่ค่อยออกเหมือนกันเบรนแดนจอห์นสันก็ยังไม่มีบทบาทมากมายนะครับส่วนซอนนึงมินก็มีการได้กระชากได้ออกแรงบ้างนะครับแต่ว่า โดยภาพรวมๆแล้วมันก็ อาจจะยังไม่ไม่ไม่ได้ดีอย่างที่เราอยากจะได้จากเขานะฮะก็มีโอกาสได้เปิดได้ cross เข้าไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยัง ไม่ถึงกับแม่นกับเพื่อนมากนักส่วนเกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหซาร่านี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับพออยู่ริมเส้นแล้วเล่นไม่ค่อยออกขยับเข้ามาตรงกลางนะฮะก็ยังไปอุตส่าห์ชิ่งอุตส่าห์ไปหาจังหวะยิงได้แต่ว่าในจังหวะสุดท้ายลิเวอร์พูลยังทำไม่ได้เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าก็สร้างความอึดอัดให้กับพวกเขามากเหมือนกันนะก็ต้องมาหันมายิงไกลอะไรกันนะครับถือว่า ผู้เล่นของสเปอร์มีความอดทนในการเล่นเกมรับสูงมากคือขึ้นเร็วลงเร็วแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่ผมบอกว่า ไม่มีโอกาสที่จะดัน high line เลยนะฮะเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยขึงเข้าใส่เราผู้รักษาประตูเองอันนี้ก็ต้องชมเลยคินสกี้นัดแรกที่ลงเล่นเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยคินสกี้นี่เล่นมาเป็นร้อยนัดแล้วอ่ะในอังกฤษอ่ะคือนิ่งแล้วแบบสบายบางเบาเป็นธรรมชาติเหมือนยืนอยู่บนพื้นหญ้าที่มีน้ำค้าง <laughs> นะมันดูมันสบายเหลือเกินเนี่ยนะครับแล้วก็ ประกอบกับ ลูกที่ยิงของ ลิเวอร์พูลมาเนี่ยก็ถือว่าไม่อันตรายเท่าไหร่เพราะว่าเราอ่ะ มี safe zone ที่ค่อนข้างดีทำให้พวกเขาแบบไม่ได้มีโอกาสที่แบบมาจะแจ้งหน้าประตูโป้งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือลูกปิดมุมอะไรต่างๆกินสกี้ก็อ่านเกมได้ดีฟอร์มแบบนี้ถือว่า เหมาะเลยนะครับในการที่จะมาแย่งมือหนึ่งกับวิคาริโอตอนจบเกมเนี่ยเห็นวิคาริโอที่แบบเดินกระเพกกระเพกมาแล้วก็มาแบบเหมือนมาสวมกอดนะฮะก็ถือว่า เนี่ยครับคือเราจะได้เห็นการแข่งขันที่มันดุเดือดมากขึ้นมันเป็นผลดีกับฟอร์มของทีมโดยรวมด้วยแล้วผมก็ชอบนะวิคาริโอที่เขาแบบมี เขาเรียกว่ามี passion อ่ะทั้งๆที่ยังเจ็บมีไม้ค้ำนะ ในการที่แบบเดินเหินไม่สะดวกแต่ว่ามาเชียร์ทีมมาเชียร์เพื่อนร่วมทีมทุกๆนัดเลยนะครับเห็นเขาแบบไม่ไม่พลาดตลอดนะคินสกี้เองก็ เรียกว่าเปิดตัวได้สวยงามในเกมนี้แล้วก็หลังจบเกมเนี่ยเขาก็แบบไปสวมกอดกับน้องสาวถือว่าเป็นภาพที่มันอบอุ่นนะครับภาพที่มันอบอุ่นมากๆในการย้ายข้ามแดนมานะครับมาทำงานต่างถิ่นฐานเนาะในช่วงวัยอายุที่ค่อนข้างน้อย ยี่สิบเอ็ด ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นความอบอุ่นจากครอบครัวที่ส่งมอบมาถึงเขาครึ่งหลังก็ ผู้เล่นของสเปอร์ก็ยังขยันกันอยู่นะครับวินัยยังมีไม่มีตกนะฮะช่วยกันบีบตั้งแต่แดนหน้าแม้ว่าไม่ไม่ได้บีบหนักหน่วงไม่ได้วิ่งแบบเอาเป็นเอาตายดุเดือดขนาดนั้นแต่มันก็ทำให้ลิเวอร์พูล บิ้วจากข้างหลังขึ้นมาได้ยากมีอยู่ลูกหนึ่งที่ อลิซอนนะครับเขาอาจจะแบบติดประมาทนิดนึงหรืออะไรก็ไม่รู้อะตอนที่เขากำลังบิ้วอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับแล้วปรากฏว่าเบิร์กวาวเนี่ยเข้าไปกวนนะฮะเข้าไปแย่งบอลแล้ว สามารถแย่งได้ด้วยแล้วจิ้มมาให้เปโดปอโรที่เติมขึ้นมาชิปนะฮะหลุดออกจาก ห่างเสาไปนิดเดียวนะครับลูกนั้นก็เกือบเป็นประตูนะครับ เปโดปอโรเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมอยากจะชมเหมือนกันในแง่ของการเล่นเกมรุกโดยที่ไม่ต้องตะบี้ตะบันขึ้นไป ลอยสูงมากนะครับในเกมเมื่อคืนนี้คือรูปแบบของการวางบอลยาวของเขาเนี่ยค่อนข้างแม่นในการเล่นกับลายกองหลังของลิเวอร์พูลนะครับมีลูกหนึ่งที่แทงให้โซลันกี้หลุดเดียว แล้วแต่ว่าลูกนั้นมันมันมันล้ำหน้านะ ก็ยิงประตูเข้าไปอย่างสวยงามนะครับก็มาจากเขา ลูกที่ได้ประตู ก็มาจากเขานะครับที่เปิดไปให้โซลันกี้ตามไปเอาบอล พลิกได้นะครับเบียดแย่งกับกองหลังลิเวอร์พูลเอาเบียดเอาชนะได้แล้วเนี่ยกลับมาจ่ายให้กับเบิร์กวาวที่ตามขึ้นมา สังเกตว่าตอนที่ คนที่ตามขึ้นมามีทั้งเบิร์กวาวมีทั้งเบรนแดนจอห์นสันนะครับแต่ว่าเบิร์กวาวเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะกว่านะฮะจะเห็นได้ว่าขึ้นมาตรงกลางเลย ขึ้นมาตรงกลางเลยแล้วก็แบบมีมุมให้เลือกยิงนะครับแล้วเขาก็ยิงไซด์ติดไซด์โป้งหน่อยๆนะฮะเข้าประตูไปด้วยก่อนหน้านั้นนะครับมีจังหวะที่เขา ไปเข้าบอล นะใส่ซิมิคัส แล้วก็ มันควรจะฟาวล์ลูกนั้นนะแต่ว่าผู้ตัดสินให้เล่นต่อไปเป็นลูกได้เปรียบของลิเวอร์พูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผู้เล่นลิเวอร์พูลก็นึกว่าจะย้อนกลับมาให้ใบเหลืองถ้าให้ใบเหลืองครั้งนี้อีกเนี่ยจะเป็นครั้งที่สองแปลว่าเบิร์กวาวจะโดนใบแดงแต่ปรากฏว่าไม่ให้นะครับแล้วปล่อยให้เล่นต่อจนไปถึง ลูกยิงประตูแล้วซิมิคัสก็ยังปฐมพยาบาลอยู่นอกสนาม ก็เลยโดนโวยกันยกใหญ่นะ ถามว่าควรจะฟาวไหมลูกนี้ผมมองว่าให้ได้ครับให้ฟาวได้เลยแล้วก็ให้ใบเหลืองที่สองได้ด้วยแต่ในเมื่อว่าผู้ตัดสินมองว่า ไม่น่าให้ ก็เลยทำอะไรไม่ได้นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าทุกๆคลิปที่ผมพูดถึงนะไม่ว่าจะเป็นการได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ของสเปอร์เองก็ตามเนี่ย ถ้ามันเป็นคำตัดสินของผู้ตัดสินที่ถึงที่สุดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ยอมรับตามนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราก็จะวิพากษ์วิจารณ์กันแบบตรงไปตรงมาว่าอันไหนควรจะเป็นการลงโทษการให้ใบเหลืองใบแดงหรืออันไหนที่ไม่ควรอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าในกรณีนี้ผมก็ยังย้ำนะว่าถ้าให้ก็ให้ได้ถ้าให้ก็ให้ได้นะครับอ่ะตามนี้นะ ก็ หลังจากนี้เนี่ยผมว่ามันก็คงจะเป็นบทเรียนสำหรับเบิร์กวาวมากๆนะฮะเพราะว่าการ มา ฉายแววโดดเด่นในเกมนี้แน่นอนว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอต่อจากนี้ไป แล้วตำแหน่งที่เขาจะเล่นเนี่ย จะไปเป็น playmaker เบอร์สิบก็คงไม่ได้เพราะว่ามีคูลูหรือว่าเจมส์เมดิสันอยู่แล้วเพราะนั้น ตำแหน่งที่เหมาะเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์แปดนี่แหละนะที่อยู่กึ่งกลางระหว่างมิดฟิลด์ตัวรับกับมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับอยู่ตรงกลางนี่แหละเชื่อมเกม รับรับรุกรุกอยู่ตรงนี้นะครับผมว่าเหมาะกับเบิร์กวาวดีนะฮะเป็นผู้ช่วยของ playmaker อีกทีนึงนะครับบางครั้งก็ไปไล่บอลตัดบอลเนี่ย เมื่อ job เป็นอย่างนี้แล้ว การเข้าบอลต่างๆมันควรที่จะแนบเนียน มากกว่านี้นะครับการสไลด์บอลอะไรต่างๆนี่นะมันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วภาพที่แบบ การแบบเข้าช้า เอ่อเข้ากี่ครั้งก็ลุ้นหวาดเสียวทุกครั้งว่าจะโดนใบเหลืองเนี่ย ตรงนี้เป็นจุดอ่อนที่เบิร์กวาวจะต้องไปปรับแต่ว่าผมก็เห็นแล้วล่ะว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากในเกมกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้โดยเฉพาะครึ่งหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวลุ้นกันต่อในเกมหน้าเลขสองไปเยือนก็จริงแหละแต่ว่าเราก็จะได้เจมส์เมดิสันได้ปั๊บซากลับมานะครับเป็นกำลังสำคัญที่ น่าจะโอเคขึ้นแล้วก็ เราเตะกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ช่วงนั้นเนี่ยก็หวังว่าเซนเตอร์ตัวจริงจะกลับมาแล้วฟานเดอร์เฟนโรเมโรครับแล้วก็ เบนดิวิสด้วยนะ สำหรับในแดนหน้าแนวรุกเนี่ยริชาร์ลิสันไมกี้มัวก็น่าจะพร้อมแล้วช่วงนั้นคือแต่ละตำแหน่งเนี่ยเริ่มที่จะกลับมากันได้เกือบครบกันแล้ว ในเกมหน้าก็ แม้ว่ามันจะหนักหนาเหลือเกินนะครับไปเยือนแอนฟิลด์เนี่ยแต่ว่าเมื่อผู้เล่นเราพร้อมมากขึ้นกำลังใจเราดีมากขึ้นก็ยังหวังได้ยังลุ้นได้นะครับอ่ะยังไม่อุ่นใจหรอกเพราะว่ามันเป็นเกมที่ ต้องตัดสินกันเย้าเยือนเนี่ยนะ มันก็เป็นเรื่องยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ให้กำลังใจกันเต็มที่นะครับแล้วก็การเริ่มต้นที่ดีของนักเตะใหม่อย่างคินสกี้ก็ดีเหลือเกินเบิร์กวาวก็ทำผลงานได้ดียิงประตูแรกได้แล้วนับหนึ่งได้แล้วนะแล้วก็ยามินฮยอกมีชื่อ ในมานั่งสำรองนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีทุกอย่างเอาเป็นว่าลุ้นได้ลุ้นกันต่อไปแล้วกันนะครับด่านต่อไปเราจะเล่น เอฟ เอ คัพบ้างอีกถ้วยหนึ่งอีกรสชาติหนึ่งนะซึ่งเจอกับทีมที่ต่ำชั้นกว่าเราประมาณสักสี่ดิวิชั่นนะ ไปเยือนนะครับวันอาทิตย์ทุ่มครึ่งเดี๋ยวก็จะนำเอาข้อมูลมาฝากกันเหมือนเดิมอย่าลืมด้วยนะครับสำหรับการ สนับสนุนช่องนะฮะอีกช่องทางหนึ่งนอกจากการกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเนี่ยนะครับอุดหนุนนะฮะช้อปปิ้งสินค้าที่ระลึกสเปอร์จากซูเปอร์สปอร์ตนะครับนี่กระเป๋าคาดอกนะฮะเป็นต้นนะครับรวมไปถึงหมวกแก๊ปหรือว่าเสื้อแข่งวินเทจของสเปอร์ด้วยนะครับฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับตรงคำอธิบายคลิปนะฮะเลือกใส่กันได้อย่าง ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเพราะว่าการสั่งซื้อสินค้ากับ Shopee ก็ได้ของเอ่อเรียกว่า รับประกันอยู่แล้วนะครับ ไม่มีมิจฉาชีพแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ